อัปเดตความเคลื่อนไหวของสาวๆ Blackpink ค่ะ ระหว่างที่รอน้องลิซ่านะถึงที่ปารีสนะคะ ก็คาดว่าคืนนี้ไม่น่าจะเกินเที่ยงคืนนะนะ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าน้องนั้นจะเลือกออกทางช่องทางไหนนะคะ อันนี้มันก็ต้องแล้วแต่การ์ดที่นั่นนะ แต่ว่าข่าวก่อนเนี่ยของพี่ซูกับเจนนี่เนี่ยทั้งคู่เนี่ยออกทางช่องทาง วี ไอ พี นะคะ แต่ยังไงก็ตามค่ะ ก็จะรอดูนะว่าเอ๊ะน้องจะออกมานะ เอ่อ ทางช่องทางไหนอะนะ ซึ่งถ้าเดี๋ยวมีความเคลื่อนไหวยังไงเนี่ยจะมาทำข่าวแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งแล้วกันค่ะ ส่วนข่าวความเคลื่อนไหวอื่นๆ ก็เห็นมีคุณพ่อ JC babin นะ แกก็ดูท่าทางตื่นเต้นไม่น้อยนะคะ เพราะว่ามีการอัปเดต ไอ จี Story นะคะ ด้วยรูปภาพของน้องลิซ่ารูปนี้ค่ะ แถมนะ คล้ายๆกับบอกใบ้ไกลๆด้วยนะว่าลิซ่าเนี่ยจะไม่ได้ไปแค่ปารีสนะคะ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยมันติด แฮชแท็ก นะคะ ลิซ่า Parisian ใช่ไหม เอ่อ คุณพ่อค่ะก็มีการนะคะ เอาคำว่า เอ่อ ลิซ่าจะไปโรมเนี่ยเอามาติดทับไปด้วยนะคะ เจ้าตัวค่ะก็ดูตื่นเต้นมากๆนะ แล้วก็คิดว่านะก็คงกำลังรอคอยนะคะ การไปถึงของน้องลิซ่าค่ะ ก็เนี่ยค่ะ เจ้าตัวก็มาอัปเดตนะ แล้วก็เคยบอกเอาไว้ใช่ไหมว่าจะดูแลน้องลิซ่าเนาะ เวลาที่ไปโรมเนี่ยดุจเจ้าหญิงนะคะ อันนี้คงจะต้องรอติดตามดูกันเลยค่ะ ว่าจะดูแล take care นะ จะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์ให้เราหรือเปล่านะคะ ส่วนวันนี้เนี่ยน้องลิซ่าก็น่ารักมากๆนะ เรียกว่าจัดเซตของ Bvlgari ค่ะ ใส่กันครบเซตเลยนะ ใส่สร้อยเนี่ยสองอันนะคะ แหวนอีกต่างหากนะคะ รวมมูลค่าแล้วเนี่ย โอ้โห เกือบ สองล้านบาทกันเลยทีเดียวค่ะ แถมวันนี้เนี่ยเธอก็มาในลุคนะคะ เหมือนกับลูกสาวมาเฟีย เพราะว่ามีนะคะบอดี้การ์ดขับไปส่งเธอเยอะมากเลยนะ พี่ๆ manager นะเต็มเลยนะคะ ก็อย่างที่เห็นค่ะ ลองนับๆดูได้ประมาณแปดหรือสิบคนเนี่ยนะ คนเยอะมากค่ะ เดี๋ยวมารอดูกันแล้วกันค่ะว่าไปถึงที่ปารีสแล้วเนี่ย เอ่อ ที่นู่นเนี่ยจะส่งการ์ดแล้วมาคอยดูแลนะคะ ลูกสาวสักกี่คนนะคะ ส่วนทางด้านเจนนี่เองวันนี้ก็เห็นนะคะ หลังจากที่เธอนั้นถึงที่เกาหลีใต้ค่ะ ก็ตกอกตกใจอยู่กันพอสมควรนะคะ เมื่อเห็นเธอค่ะ เอ่อ ปกติขึ้นรถ ของ วาย จี กลับไปใช่ไหม แต่คราวนี้ค่ะ เธอนั้นเดินออกมาแล้วก็มีการขึ้นรถบัสออกไปแทนนะคะ ก็นักข่าวแล้วก็บลิงก็เออก็สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นนะ เห็นเขาบอกว่านะคะ เจนนี่เนี่ยคงจะต้องมีการไปกักตัวนะคะ รอดูอาการตามคำแนะนำของเขาค่ะ คาดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าบินมาเยอะแล้วมีการเปลี่ยน time zone ก็เป็นได้นะ อาจจะเจอว่ามีไข้อ่อนๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยนะคะแยกออกไปกักตัวตามคำแนะนำของเขาค่ะ ซึ่งก็นะเดี๋ยวต้องมารอดูนะคะ การแถลงหลังจากนี้นะว่าเออไปกักตัวกี่วันแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ยังไงก็ขอให้เจนนี่ปลอดภัยแล้วกันค่ะ อาจจะแค่เพลียหรือเหนื่อยอะไรอย่างนี้ก็เป็นได้นะ ไข้มันอาจจะขึ้นมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งเขาก็ไม่ได้แจ้งว่าเจนนี่ติดโควิดหรืออะไรนะคะ ก็เนี่ยค่ะเป็นความเคลื่อนไหวนะที่เกิดขึ้นนะ แอดก็มาอัปเดตเอามาฝากแล้วกันค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า